สวัสดีค่ะ มีข่าวการเมืองมานำเสนอ ทีมกฎหมาย แพทองธาร ยื่นคำร้องขอศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอนกระบวนการถอดถอนโดยมิชอบ ปมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่งบัลลังก์หลังพ้นวาระ วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมกฎหมายของนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้เข้ายื่นคำร้องขอให้พิจารณาเพิกถอนกระบวนการพิจารณาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย สืบเนื่องจากการที่ประกาศแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญลงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายสราวุธทรงวิไล ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแทน นายปัญญาอุชาชน ซึ่งได้พ้นจากตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เนื่องจากครบวาระการดำรงตำแหน่ง ซึ่งการแต่งตั้งดังกล่าวมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทันที อย่างไรก็ตามในวันเดียวกันนี้ นายปัญญาอุดประชาชน เข้าร่วมประชุมพิจารณาเป็นองค์คณะตุลาการและมีคำวินิจฉัยในเรื่องพิจารณาที่ สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงอาจก่อให้เกิดผลในทางกฎหมาย ในการพิจารณาและวินิจฉัยที่อาจไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงได้มีการยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเพิกถอนกระบวนการพิจารณาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพื่อให้การพิจารณาคดีดำเนินไปใหม่อย่างถูกต้อง ดังเช่นกรณีที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ในคราวประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญ และนายสุเมธรอยกุลเจริญเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้เพิกถอนกระบวนการพิจารณาและวินิจฉัยคดีในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดำเนินกระบวนพิจารณาคดีใหม่ ทางทีมกฎหมายจึงคิดว่ามีมูลเหตุเพียงพอและเปรียบเทียบกรณีตัวอย่างที่เคยปฏิบัติของศาลรัฐธรรมนูญในอดีต มาเทียบเคียงกับการพิจารณาคดีของนางสาวแพทองธารชินวัตรเพื่อให้ชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ